ดีใจหลาย
ป๊าดพี่น้อง วันนี้เป็นเกียรติมากค่ะได้มากินข้าว
ดูเองเลย
กับพี่คำหล้านะคะ
ใครเอ่ยดูเองลูกสาวสบาย
นี่ FC ฟังเอ้ยพี่น้องฟัง
ลูกสาว
ดี
ลาวค่ะ
ฝั่งลาวชื่อกุหลาบเขียว
นั่งกินข้าวกับลูกสาว
ชื่อหยังเกาะ
กุหลาบ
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 เขียว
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 ชื่อดวงมณ
เจ๊ขาว
ดีวงมณี
ชื่อดวง
ดวงเฉยๆแล้วก็ตั้งชื่อเป็นกุหลาบเขียว
กุหลาบเขียว
ต้องเอิ้นว่ากุหลาบเขียวได้นี่
แม่นกุหลาบเขียว
แม่น
<laughs>
แต่ก่อนจะเป็นกุหลาบแดงเลยโดนไฟไหม้แล้วแล้วก็เลยเป็นกุหลาบ
ลูกสาว
สวัสดีค่
เขียว
ไอ้เจ๊ขาว
ะสบายดี
โดยสบายดี
คุณนายที่เท่าไหร่คะ
ฮะ
<laughs> คุณนายที่เท่าไหร่นะ
นี้
คุณนายที่สี่
พ่อไหลเมือง
คุณนายที่
เพิ่นว่า
สุโขทัย
สี่
ตอนนี้สงสัยเพิ่นเขี่ยเป็นคุณนายคนสุดท้ายแล้ว
โอ้ ทักทายสบายดีพอไลเดอร์
อ๋อ <laughs> ตุบบ่
บ่มาลินน้ำลาบ่มาให้กำลังใจลูกว่าค่ะพ่อ
จบแล้ว จบจบ
อ๋อโดย
อืม
นี่บ่พ่อ โดย
แค่
เดี๋ยวพ่อเพิ่นโทรมาค่ะพี่น้อง
คนนี้ก็ไม่ได้คนนี้นี่
เบิ่งน้องพระเจ้าชุเจ้าอย่าดราม่าน้องเด้อเบิ่งอ่ะน้องครับตัวเป็นเกลียวจักสิเว้านะผู้นั้นเว้านะผู้นี้จักสิไปซ้อมเพลงจักสิไปเฮ็ดเวียกเด้อสุเจ้า
เป็นไง สรุปมาไหมพรุ่งนี้ไม่มาโอนตังมาเยอะ
นะจังได้กะหักน้องคำหลาดนๆหักนานๆแบบสิ
ค่ะ
เอาข่าวมาอีกสอง
ๆโอเคนะ
แล้วก็ เอาเป็ดอีกหนึ่งเอาไปก็ปลาเผาเนาะ
เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
กินเลยมันจังได้สมองดีๆ
มีสายเข้า
กินเป็ดเลย
บอกกินเป็ดบ่เอาปลา เผาอีกตัวหนึ่ง แล้วเอาอย่างอีก
แล้ว
ไก่เอามากินเฮือนเนาะไก่เฮาเนาะมากินอยู่เฮือนตัว
บ่สั่งร้ายก็ได้
ไปกินเลยไม่เอาของพ่อก็ได้
ถ้าพ่อ
แล้วก็เอาเนาะ
เอากับเขาตัวนั้นคือว่ายังอันนี้อยู่ไหมคะเอาตัวนั้น
เอาย่อมาเลยลูก กับข้าวในตัวนะฮะ
มันยังร้ายอยู่ใช้ได้ไหมแม่เขา
เอางี้เอาไก่ที่ผมสักตัวนี้ก็ได้มาสับสักตัวเนี่ยเอาไว้ให้เขากินสักตัวเดียว
แล้วก็ เอา
แล้วลูกเอาไก่พ่อไปสับตัวหนึ่งเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาว่าเขากิน
อัน
นะ
ร้าน
กินตัวนี้ก่อน
ไม่ได้
บ่เป็นหยังเอากับเขาอันตัวอันพอใหญ่มาตัวนี้ก็ได้
แล้วก็เอาปลาเผามาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอายำมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใจเด้อ
เอาต้มเอาต้มป่ะ
แค่นั้นก็ได้กินอันนี้ก็ได้เนาะ
อืม
เอาต้ม
โอ้พอแล้วไหมคะอย่าสั่งร้าย
ยำเออพอแล้ว เนาะนั่นแหละ
กินนั่นก็ได้กินง่ายๆ
เพิ่มมีแค่ข้าวสวยสองจานปลาเผาหนึ่งตัวแล้วก็ยำรวมหนึ่งจาน
อีกหนึ่งจาน
พ่อมาย่ามแต่ นะคะ
มาแต่ใส่ก่อนมาแต่เลยบ่เพิ่นมาแต่เลยเจ้า
เลยสวัสดีครับสวัสด
มาแต่เลยโกะเอาเพชรเจ้า
ี ทุก
มาเพื่องาน
แน่
คน
นี้โดยเฉพาะ
เขายังเกาะ
เพชรเจ้าแนวใด
เพิ่นมาแบบว่าเนาะเป็นกลุ่มเพิ่นแน่เพิ่นพ่อหักลูกคำหลา
บ่มีเป็ดค่ะบ่มีเป็ด
เพิ่นบ่กินเป็ด
แต่ว่าเผาอยู่นี่ก็บ่มีเป็ดค่ะ FC คำลามาแล้ว
จ่าย
อ๋อสีมาแล้วเป็ดน้อยค่ะ
จ้า
เต็มร้านเลย
มาเพื่อลูกสาวโดยเฉพาะเป็นให้กำลังใจเนาะ
อ๋อแมนค่ะ
ชื่อนั้นก็ลืมชื่อแหละ
ชื่อโกะ
ชื่อ
ชื่อ
<laughs>
โก
โก
โกะน้อย
โกโกน้อยโกน้อย
โกน้อย
โกะน้อย
เคยเห็นอยู่เห็นไลฟ์สอกไลฟ์สดเคยเห็น
โอ้ยอยู่หน้าเวทีเลยนะห้าน
แมนค่ะ
บอก
ขึ้นห้านกับหน้าแล้ว
อีหลีสบะเอ
อยู่หน้าแล้วแหละ
อ
เจ้าจะจำหนูได้บะบุมืออื่นนั่น
หาเบิ่ง
ถ่ายยังจะบ่ได้แหละ
แม่ล่ะ เฮ้ย
อันหนูจุด
เคยเบิ่งตั้งแต่มื้อนั่น
ธูปอัน
อ่ะจำได้เนาะเก่งเนาะ
นะเบิ่งก็อยู่ โอ้อยู่หน้าเวทีเลยก็เต้นนะ
22 ดอก
งามบ่
แล้วก็
งามเด้
ทางอื่น
โอ้
โอ้
ทางครึ่มหมดแต่ทางนี้มันก็ขาวอยู่แต่ว่ามันก็ลงอี
เอาใจใส่พอสมควรแอบดูตอน
น้องเขาน่ารักขยัน
แต่ว่าแต่ละเทื่อน่ะหนูจุด
เห็นอยู่เบิ่งอยู่มันแต่
เห็นเวลาเขา
36 ดอก
บ่ฮู้ชื่อ
เฮ็ดหยอกเฮ็ดเวียกนะ
ค่ะเด้อ
บ่ได้ไปทักมื้อนั้นยังบ่
อ๋อค่ะปู
ค่ะ
บอกหนูบอกเพิ่นแล้ว
อย่าทิ้งโอกาสวันละสักหนึ่งคลิปหรือสักหนึ่งไลฟ์
แม่ก็บอกว่าให้มาจุดธูป แม่พรก็ว่าให้หนู
อุ๊ยน้องเขาเก่ง
อย่าไม่มี
มาจุด
นะ
เลยนะ
ว่าจุด
คลิปน้อง
ที่เกี่ยวข้องกับน้อง
แทนแม่แน่แม่
เขา
หนึ่งคลิปหนึ่งไลฟ์
น้องเขาโอเคนะคลิปน้องเขา
เพราะอะไรแม่ยก
หนูก็เลยโทรบอกปู่ว่าให้ปู่ช่วยนำแหน่เพราะว่ามื้อแลงนี่อยากเอาชุดเอาหยัง
ทางสายต่างประเทศนู่นน่ะเขาดูอยู่
ค่ะ
ขึ้นโชว์นะปู่
<chuckles>
ใครอยากได้ทิปใครอยากได้อะไรจากตรงนู้นพ่วง
เพราะว่า โดยให้ปู่ช่วยนำแหน่ค่ะ
ต้องหนึ่งไลฟ์หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปเป็นอย่างน้อยกับน้องอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
ถึงจะได้
111แปลว่าอะไร น้องต้องสู้แม่นขอบคุณมากขอบคุณมาก SST ใช่ไหม ต้องให้กำลังใจน้องเขาต้องสู้ บางทีน้องเขาแบบว่า น้องเขายังใหม่แหละทุกคนเจอยังเขาไปเลยน้องเขากับบางเทือน เนาะมันมาไวเกิน3 เดือน น้องเขายังหลับยังบ่ได้บางเทื่อเนาะ
สบายดีพี่วิชิตเด้อเป็นแรงใจเพิ่นว่าขอบคุณค่ะ
มีแต่ผู้ใดหักน้องคำหลากันเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแหละ บางเทื่อเพิ่นเมื่อยบางเทื่อให้เพิ่น เนาะเพิ่นหน้าเพิ่นเป็นแบบนี้ <laughs> อย่าว่าเพิ่นบ่ยิ้มเด้อ
หนูนอนดึกพี่น้องนอนดึกตื่นเช้า
เออ
ได้พ่อ
เรื่องพักผ่อนลูกต้องอย่างน้อย6 ชั่วโมง
พักผ่อนก็สำคัญ ดูหน้านะ
และหนูหายังบ่ได้บ่มีวิตามินอิหยังกินตอนนี้ค่ะหนูกำลังกังวลอยู่
ในช่วงที่เดินสายอ่ะลูกต้องพยายามคืนนึง6 ชั่วโมงให้ได้
มันบ่ได้พ่อ
ถ้าไม่
บ่ได้ หนูได้กินอย่างเดียวคือแบรนด์
พยายาม
แบรนด์มันก็สอบบ่ได้มันต้องมีวิตามินกินแบบว่าให้เฮากิน
แต่ว่า มันแบบ
เฮาพร้อมอยู่แต่หน้าเฮาบ่โทรมเนาะมันเฮ็ดหน้าใบฮะมัน
แม่น
มัน
มีวิตามินหยังสักอย่างนั่นแหละครับอันนี้ก็บ่เคยกิน
คือกินแต่แบรนด์นี่คือแบบเราเมื่อยเรากินแล้วเรามีแรงแหม
หาต้องจัดตารางให้ได้ลูก
แบบเรามีแรงแบบดี
ศิลปินที่ดีเนี่ยถ้าขาดการพักผ่อนปุ๊บ มันจะโทรมโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
เวลาร้องเนาะตาเวลามันบ่ออกมันบ่ออกจากข้างในมันแบบว่า
นะ ใช่ ใช่
คุมื้อนี้อยู่ได้ญ้อนแบรนด์เพราะแบบว่าเราให้เฮ็ดให้เรามีแรงขึ้นน่ะนะแต่ว่าถามว่าร่างกายนี่
ต้อง
ก็ตอนนี้
พยายามก็แล้วกันพยายามใช้ว่าพยายาม
มันสิล่มแล้ว
มันเมื่อย
ต้องหาช่วงว่างพยายามงีบได้ต้องงีบ
มันสิล่มบางเทื่อมื้อฮอดบ้านนี่โอ้เมื่อยเว้าซื่อๆพ่อขออนุญาตแบบเมื่อยมันล้า แบบ คือเราไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาใหม่ๆน่ะ
ก็แม่นแหละแม่น
มันเป็นอาการแบบนั้นพ่อ
หนึ่งครับบ่ได้นอนนี่มันสำคัญนะ
ไม่ได้นอนจบเลยไม่ได้นอนจบ
หนึ่ง ทานข้าวไม่เป็นเวลาด้วย
ถูกต้อง
คือไปเทื่อเพิ่นไลฟ์เนี่ยไป FC ก็อยากให้น้องไลฟ์ตลอดเลยสิมันจะกินข้าวน้ำ
อัน เรื่อง
เราต้องปรับระบบเรื่องไลฟ์เรื่องคลิปเนี่ย
เดี๋ยว
วันไหนที่เราจะไลฟ์เวลาไหน FC ได้รู้ว่าลูกไลฟ์เวลาไหนพยายามเอาเวลาตรงนั้นที่ตรงที่จบเหมาะอย่างเช่นก่อนที่จะพักผ่อน นะอย่างเงี้ย
โดยพ่อ
ชุดที่ดีที่สุดคือชุดที่ลงมาจากเวทีแล้วมีเวลาช่วงนั้นน่ะไลฟ์ดีที่สุด
โดยพ่อ
ใช่ไหม
แม่น
บางทีนะบ
ไม่ต้องมากหรอกครั้งละ20-30 นาที ไม่ได้เก็บเล็กเก็บน้อย ตอนชุดที่สวยนั่นแหละดีที่สุด
คือ ถ้ามีวิตามินกินน่ะมันสิเฮ็ด
พ่อว่า
แม่นแม่น
ให้หนูโอเคขึ้นกว่านี้แต่ว่าตอนนี้กำลัง
แต่ขาดไม่ได้นะ
จักสิไปซื้ออยู่ไสแหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อันลินดา
เนาะ
เดี๋ยวลินดามา
ต้อง
ลินดาจะบอกให้ลินดาสายฝนอาจจะมาพรุ่งนี้ตอนเที่ยง
ศึกษาลินดา คือเขาเจ้ามาเห็นลูกอันรอบกี้นี้แล้วเห็นแบบสภาพหน้าตาลูกอะโทรมแรงต่างจาก ตอนอันอยู่นำกันหลาย
แมนแมน
ผู้ใดก็ตกใจเจ๊หม่องก็จนแชตมาถาม
แต่อันนี้ก็ยังตกใจ มีช่วง
พ่อเนี่ยตอนแรกอ่ะมาเจ๊ขาวบอกในรูปในโปรไฟล์บอก60-70พอเจอตัวจริงบอแมนนะท่าน
60 กว่า 50 ต้น
โอ้มาเลยลูก
เอาแล้วลูกไลฟ์วันละกี่ชั่วโมง
ขอบใจ
ก็ไล่คันยามแบบอันนี้บางเทื่อมันก็บ่ถึงขั้นว่างคันเราสิว่างมันก็บ่ได้ดอก
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
คันคือคันว่างก็อยากฟังเพลงจั่งซี้นะแม่ขาวมัน
อืม
คันฟังเราสิมาไลฟ์มันก็บ่ได้แหมมันติดลิขสิทธิ์
แมนแมนแมน
บัดนี้นะเราต้องฝึกฟังจั่งซี้นะ
อืม
หลักๆนี่คือฟังเพลงหลายที่สุดนี่แฮ่งดีที่สุดกับตัวเรา
อืม
แมนแต่น้องเขาก็พัฒนาเยอะนะเวลาลอง
อย่างน้องโก้เนี่ยเขาเป็นไทยเขารู้ภาษาไทยที่เวลาอ่านคอมเมนต์ เขาจะชัวร์กว่าอย่างลูกเนี่ยบางครั้งบางคำไม่ชัวร์
<chuckles>
วิธีข้อดีที่สุดต้องไลฟ์อย่าไลฟ์คนเดียวไลฟ์คู่
เพลงอะนะ
คนไหนที่มีโอกาสมาไลฟ์คู่
เสียงเพลงเขามา
ตอนนี้พ่อมีความลับที่จะพูดอยู่กับคนบางคนอยู่
เขาเจ้าปิดเลย
ของเจ้าสั่งรายได้ได้ตัว
สองคนในวงเนี่ย
มันสิปิด
แต่ว่าเขาจะ
มันสิปิดคลิปบอกเขาเจ้าแหน่แม่มันดังเขามา
รับฟังไหมแค่นั้นเอง
ช่องสิปิว
กล้องฟิวขึ้นเรื่องเยอะๆเลยโดนด่า
แม่นมันหลายเทื่อแล้ว ได้เลยเนาะอันเด็กขอกระดิ่งไหม
ปิดแล้วมั้งน่ะ ปิดแล้วหรือเปล่า
ฮะ
ปิดไป
ยังขอกระดิ่งให้อัน
พอกระดิ่งเลย
ขอดึงกระดิ่งให้
<chuckles> เคาะกระดิ่งมาแล้ว <laughs> กระดิ่งเขาเรียกว่านั้น
พอกระดิ่ง
เพราะ
เคาะคล้อง
ขอเป็นบ่
คุณ
อยากคืออันแนวอันลิ้นมักซิงซ่าเนาะเอาอันเสือกใส่ในหอยสองข้างแล้วก็เฮ็ดซิงซ่า
อืม
เสียงเข่าเลยซ้ำนี่ครับเข่ามา
ลิ้นหั้นนะ
เข้าแล้วล่ะ
เข่าเพราะว่ามัน
หนุก
บ่ ท้องคำลาบ่เป็นหยังแบบว่าไลฟ์เสร็จแล้วก็หลบไปโลด
บ่ลบได้
อืม
แสดงว่าคำนวณไว้นี่เป๊ะเลยนะวันนี้ ตังใช้ไปใช้มาเงินสด
อะไรอันนี้คือของหัก
เบิร์ดพอดีบอก
เพิ่นหักแต่คันเพิ่นบ่ได้หักเพิ่นบ่ได้มาขนาดเลยนะ
อันนี้พ่อพักอยู่ไหน พ่อพักอยู่ไหนนี่พ่อพักอยู่ไหนคะ
นี่
ที่พักพ่อไหม
ที่มาเหรอ
ปิดไปทางไหน
บอตอนนี้ไหม ที่อันนี้พ่อมาอยู่ถึงเปิดวงไหมพรุ่งนี้
มาถึงปุ๊บนะ มาเข้าสำนักงานเอามะละกอให้สำนักงาน มาซื้อปลานี้ไปนั่งกินที่สนามกีฬา
ที่รักปิดเพลงข่อยกว่านี้ได้บ่หรือว่าบ่เปิดก็ได้
เบาลงนี่ก็ได้ เพราะว่าคอยไล่ต้นมันเข้าไล่
นี่ค่ะรับข้าวสวยข้าวเหนียวค่ะ
เอาข้าวสวย
เพิ่มอีกกี่จาน
แล้วเสร็จแล้วไปส่ง
สอง
รับน้ำอะไรคะ
กะเอาเป๊ปซี่
พ่อบรรจง ที่ขอนแก่นตอน
น้ำเปล่า
เอาโค้กก็ได้ค่ะ
ที่เจ๊ขาวอยู่ถึงขอนแก่นน่ะ
เอาโค้กนั่นแหละ
ทั้งตีย้อน
อืม
น้ำเปล่ากี่ขวดคะมีขวด
คืนมานี่
ปา
น้ำเปล่ามีใครกินน้ำเปล่าไหมน้ำแม่เอาน้ำเปล่าแล้วกัน
ด
ทำไงได้
เอาขวดหนึ่ง
คือ
ครับ
เอาเพิ่มขวดหนึ่ง
ตัวที่จริงตัวคนเดียวแต่บรรจงอยากมาด้วยก็โอเค
แล้วขวดน้ำเอามาอย่าง
ถือว่าเป็นสายเรา
ลูกค้าเอาข้าวสวยสองนะคะ
พูดนะตา
ข้าวสองแล้วก็ปลาหนึ่งแล้วก็ยำหนึ่ง
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องบ๊ายบาย